สวัสดีค่ะนี่เป็นคลิปสั้นๆของพาทัวร์นะ ดูหอยที่เก็บมาก็คือใหญ่โอ้มือเหี่ยวจังเลย <laughs> อายมือจัง อืม อืม เพราะว่าโดนน้ำโดนไอ้ ไอ้นี่นะทุกคนโดนความเย็นมากๆเมื่อกี้เนี่ยอืม แล้วก็ เขาอ้าง แล้วอันนี้คือแกะแล้วนะ มันก็คือคุ้มนะทุกคนคุ้มนะ ดู นี่เต็มนี่เลย อืม เต็มเลย ถือคุ้มเหมือนกันนะเนี่ย อืม เดี๋ยวพาทัวร์จะ แกะให้ดูอีกทีเนาะว่ามันได้เยอะขนาดไหนนะคะ เราชมกันเลย อันนี้ก็คือ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ อืม อืม นี่ สวัสดีค่ะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ตัวใหญ่ๆมาก นี่ นี่ ฝีมือพาทัวร์เอง ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะจัดให้ทุกคนดูนะคะว่า อือหือ บางตัวก็บักเอฟเลย เดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นก่อน อ้ายบอกว่าแช่ตู้เย็นแล้วนี่ นี่ ตัวใหญ่มาก แช่ตู้เย็นแล้วค่อยมา เอ้ยค่อย ค่อยล้างอีกทีนึง ตอนนี้ให้ให้มันอยู่ให้มันน็อกความเย็นก่อน อืม นี่ อย่าอย่าล้างเยอะเนี่ยดู นะ เดี๋ยวพาทัวร์จะเอาใส่ตู้เย็นก่อนเดี๋ยวค่อยมา ดูกันว่าพาทัวร์จะได้เยอะขนาดไหนมาล้างให้สะอาดอีกรอบนึง พาทัวร์เตรียมเอกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณ ที่เป็นกำลังใจให้พาทัวร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กด subscribe และกดแชร์พาทัวร์นะคะคลิปพาทัวร์ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ คลิป เออต่างๆที่พาทัวร์มาเที่ยวนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่ขอบคุณนะคะ